สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ล่าสุดนี้ฝ่ายตัวแทนของสหรัฐที่นำโดยนายวิสคอฟกับฝ่ายตัวแทนของยูเครนที่นำโดยนายเซเลนสกี้ได้มีการประชุมกันเกี่ยวกับการทำข้อตกลงสันติภาพยูเครนโดยจัดการประชุมขึ้นที่เยอรมนี ซึ่งก่อนการประชุมนายเซเลนสกี้ได้ชี้แจงว่ายูเครนต้องการสันติภาพโดยเร็วที่สุดและเขายืนยันว่าไม่ยึดติดกับตำแหน่งที่พร้อมจัดให้มีการเลือกตั้งเมื่อพันธมิตรได้รับประกันด้านความมั่นคงและด้านความปลอดภัยให้ยูเครน และเขาได้ยืนยันด้วยว่ายูเครนได้ถอนตัวจากการสมัครเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้แล้วและก็พร้อมประนีประนอมในข้อตกลงสันติภาพเพื่อแลกกับการได้รับการรับประกันจากสหรัฐและยุโรป ก่อนหน้าที่จะมีการประชุมสันติภาพที่เยอรมนีนายฟรีดริช เมิร์ซผู้นำของเยอรมนีได้ชี้แจงว่าสันติภาพแบบสหรัฐได้สิ้นสุดลงแล้วสำหรับยุโรปชาวยุโรปจึงต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกระหว่างสหรัฐกับยุโรปสหรัฐกำลังปกป้องผลประโยชน์ของเขายุโรปก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของตนเองเช่นกัน และล่าสุดวิกเตอร์ออร์บานผู้นำของฮังการีได้ชี้แจงว่าความพยายามของหลายฝ่ายในยุโรปที่ต้องการยึดทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัดโอนไปให้กับยูเครนนั้นก็เท่ากับเป็นการประกาศสงครามกับรัสเซียอย่างแท้จริงเพราะนั่นคือการกระทำเยี่ยงโจรที่ผิดกฎหมายของยุโรปและรัสเซีย ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไม่เคยมีฝ่ายใดที่ยึดทรัพย์สินฝ่ายอื่นมูลค่าหลายแสนล้านโดยไม่มีการตอบโต้ หลายฝ่ายในยุโรปจึงเหมือนกำลังผลักดันทั้งทวีปให้ชนกับกำแพงอย่างจัง และเป็นที่น่าสังเกตว่าบทบาทสำคัญในสหภาพยุโรปที่ผลักดันให้ยุโรปไปสู่หายนะมาจากบุคคลสามคนที่เป็นชาวเยอรมนีได้แก่นายเมิร์สนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีนายเฟร็ดเวเบอร์หัวหน้าพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปและเออร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยนประธานยุโรป และโรเบิร์ตฟิโกผู้นำของสโลวาเกียก็ชี้แจงล่าสุดว่ายูเครนเหมือนกับหลุมดำอย่างแท้จริงที่ดูดเงินหลายแสนล้านของยุโรปและเชื่อว่าเมื่อสถานการณ์ในยูเครนคลี่คลายลงแล้วประเทศต่างๆทางตะวันตกจะเร่งฟื้นฟูความสัมพันธ์กับรัสเซียอย่างรวดเร็วเพื่อต้องการให้ประเทศของตนพ้นจากวิกฤตทางเศรษฐกิจ ซึ่งเราจะได้เห็นว่าฝ่ายตะวันตกที่มุ่งไปหารัสเซียเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคดในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน สำหรับการรบของรัสเซียในยูเครนของช่วงสองวันที่ผ่านมาจากการชี้แจงของเจ้าหน้าที่กองทัพรัสเซียจึงทราบว่าตลอดสองวันที่ผ่านมาฝ่ายรัสเซียยังคงทำศึกแบบเชิงรุกอย่างต่อเนื่องโดยได้บุกโจมตีแนวป้องกันของฝ่ายยูเครนที่อยู่ในส่วนลึกและโจมตีเป้าหมายที่สำคัญในหลายพื้นที่อย่างบรรลุผลตามเป้าหมาย ซึ่งในช่วงสองวันที่ผ่านมาฝ่ายรัสเซียได้พุ่งเป้าบุกโจมตีกองกำลังพร้อมยุทโธปกรณ์ของฝ่ายยูเครนนาโต้จำนวน สองร้อยแปดสิบสี่ แห่งที่สามารถทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝ่ายยูเครนนาโต้ได้อีกจำนวนมาก และทำลายคลังเก็บกระสุนของฝ่ายยูเครนได้อีก สิบสาม แห่ง ทำลายสถานีเรดาร์ ห้า แห่ง ทำลายโรงงานของศูนย์อุตสาหกรรมทางทหาร หนึ่ง แห่ง ทำลายโรงงานด้านพลังงานเชื้อเพลิง หนึ่ง แห่ง ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของท่าเรือ หนึ่ง แห่ง ทำลายคลังเก็บเสบียง สิบสอง แห่ง และทำลายเป้าหมายอื่นๆของฝ่ายยูเครนได้อีกจำนวนมาก นอกจากนั้นในช่วงสองวันที่ผ่านมาฝ่ายรัสเซียสามารถบุกยึดพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ได้อีกหนึ่งแห่งคือยึดเขตวาวารอฟกาในสโปลูเชียและบุกยึดพื้นที่ที่ทำให้ได้เปรียบการรบมากขึ้นแทบทุกทิศทาง โดยสรุปว่าจากการรบแบบเชิงรุกอันเข้มข้นของรัสเซียทำให้กำลังพลของฝ่ายยูเครนเสียชีวิตและบาดเจ็บมากกว่า สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คนของช่วงสองวันที่ผ่านมา คุณผู้ชมครับศึกยูเครนดูเหมือนว่าใกล้จะยุติในเร็วๆนี้เพราะยูเครนถูกกดดันอย่างหนักและพันธมิตรของยูเครนก็ไม่พร้อมสำหรับการสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ หน้าที่ของช่องข่าวนี้ก็จะรายงานข่าวต่อไปจนถึงวันที่เกิดสันติภาพในยูเครนอย่างแท้จริงแม้ว่าช่องข่าวจะต้องทำงานอย่างติดขัดด้านค่าใช้จ่ายในเวลาเดียวกันยอดวิวของคลิปก็ลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องแต่ช่องข่าวก็เชื่อว่าจะได้รับการสนับสนุนจากคุณผู้ชมบางส่วนแม้จะมีเพียงไม่กี่ท่านที่ช่วยเหลือการช่วยเหลือนั้นก็ช่วยให้ช่องข่าวทำงานต่อไปได้คุณผู้ชมท่านใดที่สะดวกโปรดช่วยกันหน่อยครับช่วยตามกำลังที่ท่านช่วยได้ครับ
Кассета.